ที่มีผลต่อประชาธิปไตยและประเทศชาตินะครับ เนื่องจากว่าวันนี้การเมืองเราถึงจุด หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ก็คือการตัดสินใจ อย่างไร จะมีผลต่อพี่น้องประชาชนต่อประชาธิปไตยอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับพรรคประชาชนในวันนี้นะครับ ทางคณะสวสำรองมีข้อเสนอเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะครับ ให้กับทางพรรคประชาชนสามข้อด้วยกัน นะครับ เนื่องจากว่าทางพรรคประชาชนได้แถลงจุดยืนไว้สามข้อ นะครับ ทางคณะสวสำรองก็มีข้อเสนอประกอบการตัดสินใจ ซึ่งทางน้องกันเป็นตัวแทนทางพรรคประชาชนได้มารับหนังสือข้อเรียกร้องของเรานะครับ ข้อเรียกร้องที่หนึ่งนะครับ <coughs> เรามองเห็นว่าการที่จะตัดสินใจทางการเมืองเลือกเอาพรรคการเมืองที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับคดีหัวสวนะครับ เราไม่อยากจะเห็นภาพของพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทุจริตไม่เที่ยงธรรมไม่โปร่งใส นะครับพรรคการเมืองที่มีคดีคาอยู่ที่กกต.และ ดี เอส ไอ ยังไม่ได้ตัดสิน ใดๆเลยรอการยื่นศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งอันนี้เราอยากจะเห็นพรรคประชาชนตัดสินใจ ให้เกิดความถูกต้องต่อระบอบประชาธิปไตย ข้อที่สองก็คือว่าที่ผ่านมาสวในสภาเนี่ยเป็นที่รับรู้กันทั่วไป ว่ามีคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหัวสวและมีการเลือกองค์กรอิสระนะครับเร็วๆนี้ วันพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าจะมีการเลือกกกต.สองท่านนะครับเป็นองค์กรอิสระ แล้วจะมาตัดสินคดีของสวหัวนะครับ มันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ อันนี้ข้อที่สองก็อยากจะให้ทางพรรคประชาชนได้คำนึงถึงนะครับข้อที่สามเป็นข้อเรียกร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ย พรรคที่มี ความที่เป็นอุปสรรคสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ท่านท่านทราบไหมครับว่าพรรคไหนนะครับ ทางพรรคประชาชนทราบดีครับอยากจะให้ท่านมาพิจารณาดูว่าพรรคการเมืองใดที่เป็นอุปสรรคสำหรับการ ยกร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอยากจะ อยากอยากจะเรียกร้องให้พรรคประชาชนนะครับตัดสินใจให้รอบคอบนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาธิปไตยและของสังคมไทยโดยรวมเราคิดว่าครั้งนี้เราไม่ได้เรียกร้องว่า ท่านจะให้ให้อิสระแก่ท่านเลยท่านจะเลือกตัดสินใจแบบไหนก็ได้นะครับแต่ขอเรียกร้องให้ว่าพรรคที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีฮั้วสวเนี่ยอย่าไปร่วมรัฐบาลอย่าไปสนับสนุน นะครับก็มีสามข้อเรียกร้องสำหรับวันนี้คณะสวสำรองนะครับขอเชิญท่านธนวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์ศรีสุขนะครับ ก็เป็นสวสำรองกลุ่ม สิบสาม นะครับ ในสำสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางสื่อมวลชนหรือทางพรรคประชาชนคิดอย่างไร กับการที่เราจะเราเรากำลังจะสนับสนุนผู้ต้องหาหรือไม่ จะขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรี ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคิดอย่างไรนะครับ ผมอยากให้ทางพรรคประชาชนนะครับ มองแบบนี้ การที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะครับ นึกถึงก่อนเลยฮะหนึ่งประเทศชาติได้อะไร สองประชาชนได้อะไร สามพรรคของคุณได้อะไร แล้วค่อยกลับมามองฮะว่าตัวคุณเองอยากได้อะไร เป็นเป็นอย่างที่สี่นะครับ ถ้าคุณคิดสี่ข้อนี้ได้แล้วนะครับ คุณค่อยเอามาตัดสินใจนะครับ เราเราเราอยากให้คุณตัดสินใจอยู่ในกฎกติกาประมาณนี้ครับ เพื่อเพื่อประโยชน์อันสูงสุดของประเทศชาติและประชาชน